สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสีประจำวันกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในแต่ละวันมีสีประจำวันสีอะไรกันบ้าง คำชี้แจง ให้นักเรียนฝึกอ่านคำคล้องจอง สีประจำวัน 7 วันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลง เป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาสีม่วงเด่นดวงเอย วันแรกนะคะก็คือวันอาทิตย์ สีแดงนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า Sunday Sunday วันอาทิตย์นะคะ สีแดง วันที่2ของสัปดาห์นี้นะคะก็คือวันจันทร์สีเหลืองนะคะ วันจันทร์สีเหลืองคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ Monday Monday วันต่อมานะคะก็คือวันอังคารนะคะ วันอังคารสีประจำวันอังคารก็คือสีชมพูนะคะ ส่วนคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ Tuesday Tuesday วันอังคาร วันถัดมานะคะก็คือวันพุธนะคะ วันพุธสีเขียวนะคะ สีประจำวันพุธก็คือสีเขียว คำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ Wednesday Wednesday ส่วนในวันนี้นะคะก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ ก็คือสีประจำวันก็คือสีส้มนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ Thursday Thursday วันพฤหัสบดี สำหรับวันนี้นะคะก็คือวันศุกร์นะคะ วันศุกร์สีประจำวันก็คือสีฟ้านะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ Friday Friday นะคะ และวันสุดท้ายของสัปดาห์ก็คือวันเสาร์นะคะ สีประจำวันเสาร์ก็คือสีม่วงนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ Saturday Saturday ก็คือวันเสาร์นั่นเอง